คือคอปเปอร์ค่ะ
พี่พศนำหน้าเลยพี่พศ
ไปด้วยกันเร็วเรามาทำอะไรกัน
มาทานอาหารค่ะอีเกียเลี้ยง
มีไปไป คือสวยอ่ะสวยเกิน คือเลิศเลิศเลิศ
ตรงนี้ได้เลยเหรอ
เอาตรงนี้ได้เลยเอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้างนี่ไงแถวอยู่นี่
สั่งได้เลยเหรอ
โอ้โหโอ้โห
จริงๆไม่ควรมีตรงนี้นะ
อันนั้นหน้าห่วงอ่ะห่วงมาก
น้ำหมูหรืออะไร
ไก่ทิวลิปคือ นิดนึง โอ้โหโอ้โห โอ้โห คือ
อะไรนะ
โอ้โหทางนี้คือกินเรื่อยๆไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบ
อาหา ทุกคนทุกคน อยากได้แบบนี้แต่ว่าแขนแบบไม่นี้ เขาถ่ายรูปกันอยู่ค่ะคุณหนูทั้งหลาย เย้ ไม่มีใครไม่ตรงปกนะ อะไรนะ ตรงปกนะคะ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม
ใช่ เอ้ยไม่รู้ว่า A5 หรือเปล่าผมไม่ได้ทัน น่าจะว่ากิวเฉยๆ วากิวเฉย ไม่แตก
ไม่น่าจะบอก น่าจะบอก คุณเจมส์ค่ะ
เจมส์ค่ะ
คือเรียกชื่อเป็นอึ้งก่อนอึ้งก่อน
ที่ผมนิ้ว
ต้องใช้แก้วเดิมป่ะ
ระวังหลังนะฮะ
หันมา
ร่วมสัปดาห์เดียวกันกิน อ๋อที่หนึ่งนะ
สุดยอด
เขาบอกเดินผ่านเอาเลย
เอาเลย
กินไหม
ชิมไหมมีใครชิมไหม ฮัลโหล อิ่มหรือยัง นี่แม่ อิ่มไม่อิ่ม
กินไอติมค่ะวานิลา
กินได้อีก กินได้อีก10ถ้วยค่ะ ยังได้อีก ยังได้อีก ยังได้อีกไหวไหม
ผมทำตะเกียบหาย
ว้าว กลัวโดนแย่งไง อร่อยปะ
แม่ซูชิ มีอันนี้คืออะไรเนี่ย
สุดๆอันนั้นคือ
ไม่เคยสั่ง มันของด้วยไงเนี่ย
ไม่ใช่42 42 42 เหลืออีก48ได้ที่1 ธันวามีกัน15ที่ใช้ไป7 หรือ 8 วัน อันนี้ผมเดือนมิถุนาถูกไหม ผมก็ใช้8
คืออ่อมอิ่ม
เอาอะไรหรอ
ปกติเดี๋ยวนี้
ปกติกี่โมง บอกด้วยนะ
ปกติกี่โมงบอกด้วยนะ
อันนั้นไม่ทำหรอ อันนั้นสมาธิแล้ว
My boyfriend Have you seen my boyfriend? อัดอยู่
บ๊ายบายกลับไปดีนะกลับไปดี กลับไปดีค่ะ
บ๊ายบาย